สวัสดีครับผมคลิปนี้จะมาพูดถึงไผ่โคนลอยนะครับมีสมาชิกทิ้งคำถามไว้น่าจะหลายสัปดาห์แล้วแหละผมเพิ่งนึกขึ้นได้นะครับปัญหาเรื่องไผ่โคนลอยสาเหตุมันเกิดจากอะไรมีวิธีแก้ไขเบื้องต้นอย่างไรเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแบบละเอียดเลยนะครับไผ่โคนลอยส่วนใหญ่มันเกิดจากสายพันธุ์นะครับสายพันธุ์หรือชนิดของไผ่ที่เราปลูกนั่นเอง ซึ่งเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับว่าเราจะปลูกลึกหรือตื้นนะครับปัญหาของไผ่โคนลอยเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมักพบกับไผ่ขนาดกลางๆถึงขนาดใหญ่หลักๆเลยคือไผ่กิมซุงครับ แล้วก็ไผ่ตงหม้อโคนกอจะลอยไวนะครับไผ่ซางหม่นก็ยังไม่เห็นนะผมก็ปลูกมาหลายปีนะครับก็มีบ้างบางกอแต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่ค่อยเห็นนะครับผมมีเคล็ดลับอยู่นะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตอนหลังก็แล้วกันและยังมีไผ่ยักษ์ชนิดต่างๆนะครับเช่นหกยักษ์ยักษ์ปักกิ่งยักษ์น่านพวกนี้เนี่ยอายุกอมากขึ้นส่วนใหญ่มักจะเจอมักจะเจอปัญหาโคนลอยเหตุผลก็เพราะว่าไผ่พวกนี้ตาหน่อมีน้อยกว่าไผ่ขนาดเล็กครับไผ่ขนาดเล็กลองไปสังเกตดีๆจะไม่พบปัญหาไผ่โคนลอยเลยก็คือไผ่รวกไผ่เลี้ยงพวกนี้น่ะ ไผ่บงนะครับไผ่ขนาดเล็กนะจะไม่มีปัญหาเรื่องนี้เพราะว่าตาหน่อเขามีเยอะเขาจะแทงหน่อออกมาจากตาหน่อที่อยู่ใต้ดินนะครับลองไปขุดดูได้ไผ่รวกลองนับตาหน่อดูข้างละไม่ต่ำกว่า เจ็ดแปด ตาหน่อนะครับส่วนใหญ่ไผ่ขนาดเล็กจะไม่เจอปัญหาไผ่โคนลอยเพราะว่าจะแทงหน่อออกมาจากตาหน่อใต้ดินที่พบปัญหามากที่สุดก็คือกิมซุงแล้วก็ตงหม้อนะครับเหมือนกิมซุงกอนี้สองหน่อนี้นะครับแล้วก็ไผ่ตงหม้อกอนี้ที่มีหน่อแทรกอยู่ตรงกลางนี่แหละวิธีแก้ปัญหาของผมเบื้องต้นเลยตัดหน่อที่อยู่ตรงกลางออกครับหน่อที่ขึ้นลักษณะลอยไม่ได้โผล่จากใต้ดินเหมือนหน่อไม้หน่อนี้รีบตัดออกเลย อย่าให้มันเจริญเติบโตเป็นลำเพราะว่ามันจะมีตาหน่อด้านข้างที่สามารถออกหน่อได้อีกนะครับเวลาตัดก็ตัดต่ำๆตัดให้ติดโคนไปเลยเหมือนไผ่กิมซุงกอนี้สองหน่อนี้นะครับพยายามตัดออกหน่อลักษณะแบบนี้นะครับอย่าให้ขึ้นถ้าขึ้นเป็นลำขึ้นไปยิ่งเราไปคุมโคนนะครับมันก็จะยิ่งออกหน่อจากตาหน่อด้านข้างก็ลอยไปเรื่อยนี่แหละคือวิธีแก้ปัญหาของผมแต่หน่อที่สมควรไว้เป็นลำแม่นะครับก็คือหน่อที่โผล่มาจากใต้ดินในลักษณะนี้นะครับ ไม่ใช่หน่อที่ติดอยู่กับลำแม่นะครับต้องเป็นหน่อที่โผล่ออกมาจากใต้ดินในลักษณะนี้เราไว้ลำได้เอาไว้ใช้สอยได้อย่าเพิ่งตัดนะครับเพราะว่าเขาจะมีลูกหลานที่โผล่ออกมาจากใต้ดินเหมือนกัน จะเป็นหน่อไม้ที่อร่อยนะครับส่วนหน่อที่ขึ้นในลักษณะติดกับลำแม่ลอยขึ้นมาเหนือพื้นดินแบบนี้ตัดออกได้เลยนะครับ ตัดกินตัดขายก็ได้พยายามแต่งกิ่งสางกอให้โล่งโดยเฉพาะลำตรงกลางนะครับตัดออกเหมือนกอที่ผมนำมาให้ชมนี้นะครับนี่คือไผ่ซางหม่นทั้งสวนเลยปลูกมาหลายปีแล้วนะครับไม่มีปัญหาไผ่โคนลอย อันที่จริงซางหม่นก็ไม่ค่อยเจอเหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่จะเป็นกิมซุงนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ปลูกกิมซุงก็พยายามตัดหน่อตรงกลางออก และพยายามไว้ลำแม่ที่โผล่ออกมาจากใต้ดิน ภาพนี้เป็นไผ่ซางหม่นนะ กิมซุงก็ทำเหมือนกันนะครับ แต่บางทีมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ มันเป็นที่สายพันธุ์ไผ่อย่างที่บอก อย่างพวกไผ่แม่ตะวอ พวกนี้เนี่ยก็มักเจอปัญหาโคนลอยเหมือนกัน แต่วิธีแก้ที่ดีที่สุดก็คือเราต้องเอ่อพยายามตัดหน่อที่อยู่ตรงกลางออก มันจะทำให้กอโล่งสวยด้วย หน่อที่โผล่ออกมาจากใต้ดิน เหมือนลักษณะนี้ที่ผมนำมาให้ดูเนี่ยก็ควรเก็บไว้เป็นลำแม่นะครับ หรือถ้ามันเยอะเกินไป ก็ตัดบ้าง การตัดก็ต้องเอาเสียมขุดลงไปในดินเลยนะครับ ไม่ต้องตัดเสมอดิน ปัญหาเรื่องไผ่โคนลอยก็จะลดน้อยลงไป อันนี้สำหรับคนที่จะปลูกไผ่แบบเน้นจำหน่ายหน่อไม้สด เน้นกินหน่อไม้สดนะครับ ก็ต้องพยายามตัดหน่อย แต่ถ้าปลูกเพื่อเอาไว้ใช้ลำก็ไม่ต้องซีเรียสอะไร เพียงแค่แต่งกิ่งสางกอให้โล่งแบบนี้ และที่สำคัญก็พยายามเอาลำตรงกลางออกบ้างนะครับ มันจะได้ขยายกอได้ไว เหมือนไผ่กอนี้ กอนี้ผมปลูกข้างห้วยนะครับ สวยมาก มันเหมือนกับไผ่โมโซของจีนเลย เสียอย่างเดียวมันมีแขนงแค่นั้นเอง ถึงจะน้อยแต่ก็มีแขนงเหมือนกัน ก็รอลุ้นไผ่ฟ้าหม่นอยู่นะครับ จะขยายแทนอยู่ เพราะว่าต้องสรรหาของดีที่สุดไว้ในสวน เพื่อความสบาย เพื่อการบริหารจัดการที่ง่ายนะครับ ถือว่านำมาเล่าสู่กันฟังครับสำหรับคนรักไผ่ ปัญหาไผ่โคนลอยหลักๆ คือเป็นที่สายพันธุ์ อย่างที่บอกไปนะครับ ส่วนใหญ่มักจะเป็นกับไผ่ขนาดกลางๆกิมซุงตงหม้อ ซางหม่นก็แทบไม่มี แล้วก็ไผ่ขนาดยักษ์ไปเลย ส่วนไผ่ขนาดเล็กไม่มีปัญหา เหตุผลก็เพราะว่าตาหน่อเขามีเยอะเขาออกหน่อมาจากตาหน่อที่อยู่ใต้ดินนะครับ วิธีแก้ปัญหาเบื้องต้นก็คือพยายามตัดหน่อตรงกลางออก ตัดมากินตัดมาขายตามสบายเลย หน่อที่ควรไว้ลำเป็นลำแม่ก็คือหน่อที่โผล่ออกมาจากใต้ดิน แค่นี้เองครับ กอไผ่ก็จะขยายกระจายตัวไปเรื่อย ปัญหาของไผ่โคนลอยก็จะแทบไม่มี ไม่ได้บอกว่าไม่มีนะครับ โอเค ถือว่านำมาเล่าสู่กันฟัง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม รับชมผลงานกันมาตลอด สวัสดีครับ